คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ประทะชายแดนไทยกัมพูชาก็ทำให้หลายชีวิตต้องสูญเสีย และความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ อาจมีผลกระทบที่ยาวนาน แต่ว่าในภาวะเช่นนี้ค่ะ ใครจะรับผิดชอบ ความคุ้มครองของประกันภัยมีส่วนร่วมในการดูแลความเสียหายเหล่านี้หรือไม่ติดตามได้ใน 3 นาทีกับอัยการแผ่นดินค่ะ
เหตุการณ์ที่ทหารไทยนะครับปะทะกับทหารกัมพูชาในเขตแนวชายแดนของประเทศไทยนั้นบริษัทประกันภัยต้องจ่ายค่าสินไหมทดแทนหรือไม่ ในกฎหมายประกันภัยนะครับเวลาเรามีการทำสัญญาประกันภัย ส่วนมากบริษัทประกันภัยนั้นก็จะมีข้อยกเว้นในการทำสัญญาประกันภัยไว้ไม่ว่าจะเป็นการทำสัญญาประกันชีวิตหรือทำสัญญาประกันวินาศภัย ข้อกฎหมายส่วนใหญ่หรือข้อสัญญาส่วนใหญ่ที่บริษัทประกันภัยยกเว้นไว้ก็คือ 1. จะไม่ยอมจ่ายค่าสินไหมทดแทนในกรณีที่เกิดภาวะสงคราม ในการปฏิวัติเกิดเหตุการณ์จลาจลหรือการก่อการร้าย ซึ่งสัญญาเหล่านี้เป็นสัญญามาตรฐานที่บริษัทผู้เอาประกันภัยได้เขียนเอาไว้ ในกรณีของการปะทะกันระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาที่ในแนวเขตชายแดนของจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์จนเลยมาถึงภาคที่2กรณีดังกล่าวนั้นไม่ถือเป็นภาวะสงคราม เป็นการเหตุการณ์ปะทะกันธรรมดาทั่วไปดังนั้นกรณีที่มีเหตุระเบิดขึ้นในเซเว่นหรือปั๊มน้ำมันต่างๆนั้นบริษัทประกันภัยต้องรับผิดในกรณีที่ต้องจ่ายค่าสินไหมทดแทนแต่กรณีของบริษัทประกันภัยนั้นรับผิดเฉพาะผู้ที่เป็นเจ้าของปั๊มหรือเจ้าของเซเว่นเท่านั้นส่วนบุคคลภายนอกที่เจ้าของเซเว่นหรือเจ้าของปั๊มทำเอาไว้นั้นจะรับผิดก็ต่อเมื่อเป็นความประมาทหรือความให้เกิดความเสียหายของเจ้าของกิจการแต่เคสนี้เจ้าของกิจการไม่ได้เป็นผู้ก่อดังนั้น บุคคลที่เสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บในบริเวณดังกล่าวจึงไม่อยู่ในการที่ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนของผู้เอาประกันภัยแต่อย่างไรก็ตามในกรณีนี้ทางคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจการประกันภัย ได้มีการพูดคุยและเจรจากับผู้เอาประกันภัยให้ขอให้มีการจ่ายเงินเป็นค่าสินไหมกรุณาแม้จะไม่อยู่ในกรมธรรม์แต่บริษัทที่เอาประกันภัยก็จะจ่ายเงินค่าสินไหมทดแทนให้กับผู้ที่เสียชีวิตหรือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวด้วย กรณีดังกล่าวนะครับหากท่านต้องการทำสัญญาประกันชีวิตหรือต้องการจะทำสัญญาประกันวินาศภัย จึงต้องอ่านสัญญาให้ชัดเจนและทำความเข้าใจทุกครั้ง อย่าเซ็นถ้ายังไม่แน่ใจว่าสัญญานั้นครอบคลุมสิ่งที่เราต้องการหรือไม่ในทางกลับกันหากเราต้องการจะให้ครอบคลุมไปถึงการจ่ายค่าสินไหมในภาวะสงครามในภาวะก่อการจลาจลการก่อการร้ายหรือการก่อการกบฏ ท่านต้องดำเนินการทำสัญญาเพิ่มเติมและชำระค่าสินไหมเพิ่มเติมก็ได้